ตอนที่ 7 ประกายไฟจากดาวตก เป้าหมายสุดท้ายคือ ประกายไฟจากดาวตก ซึ่งตามแผนที่บอกว่าจะหาได้จากทุ่งหญ้าแห่งดวงดาวเท่านั้น ที่นี่เป็นที่ราบโล่งบนยอดเขาที่สูงที่สุด ว่ากันว่าตอนกลางคืน ท้องฟ้าจะดูใกล้มาก เหมือนจะจับดาวได้ หลังจากปีนเขาขึ้นมาเรื่อยๆ ในที่สุดเจ้าหญิงลีราและวิหคสีคราม ก็มาถึงทุ่งหญ้าตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี ท้องฟ้าเริ่มมืด เผยให้เห็นดวงดาวที่ค่อยๆ ส่องแสงขึ้นมาทีละดวง สวยงามมาก แต่ความสวยงามนั้นอยู่ได้ไม่นาน ทันใดนั้น ลมก็เริ่มพัดแรง ท้องฟ้าที่เคยใส กลับถูกเมฆสีดำทะมึนเข้ามาบังอย่างรวดเร็ว ใจกลางกลุ่มเมฆนั้น ปรากฏร่างของแม่มดมอร์เวนนาขึ้นมา นางเป็นร่างเงาขนาดยักษ์ที่สร้างจากพายุ ดวงตาสีเขียวของนางสว่างเหมือนสายฟ้า จบการเดินทางแล้ว เจ้าหญิงน้อย เสียงของนางดังเหมือนฟ้าร้อง เจ้าจะไม่ได้อะไรจากที่นี่ไปอีกแล้ว พูดจบ สายฟ้าสีเขียวน่ากลัวก็ฟาดลงมา เฉียดตัวเจ้าหญิงลีราไปนิดเดียว จนพื้นหญ้าตรงนั้นไหม้เป็นรอยดำ เจ้าหญิงลีรากลัวจนตัวสั่น แต่เมื่อเธอมองไปที่วิหคสีครามบนบ่า เขากลับจ้องไปที่แม่มดด้วยสายตาที่ไม่กลัวเลย ความกล้าหาญของเพื่อนตัวน้อยทำให้เธอมีกำลังใจขึ้นมา เธอจึงยืนขึ้นอย่างมั่นคง วิหคสีครามบินขึ้นจากบ่าของเจ้าหญิง เขาบินไปมาอย่างรวดเร็วเพื่อล่อสายฟ้าของแม่มด ทุกครั้งที่สายฟ้าฟาดลงมา เขาก็หลบได้ทันที เป็นการซื้อเวลาและปกป้องเจ้าหญิงเอาไว้ ตอนนั้นเอง ขณะที่สายฟ้าเส้นใหญ่ที่สุดกำลังจะฟาดลงมาที่วิหคสีคราม ทันใดนั้นก็เกิดแสงสว่างจ้าบนท้องฟ้า ดาวตกดวงใหญ่สว่างกว่าดาวดวงไหนๆ ได้พุ่งผ่านกลุ่มเมฆของแม่มดลงมาอย่างเร็ว มันไม่ได้ตกลงมามั่วๆ แต่เหมือนจะตั้งใจพุ่งมาที่กลางทุ่งหญ้า ไม่ แม่มดกรีดร้องด้วยความตกใจ พลังของดาวตกทำให้มนต์พายุของนางหายไปชั่วครู่ เจ้าหญิงลีราไม่รอช้า เธอรีบวิ่งไปที่จุดที่ดาวตกกระทบพื้น มันคือก้อนหินดาวตกขนาดเท่าผลแอปเปิลที่ยังร้อน และมีประกายไฟสีรุ้งลุกขึ้นมาตลอดเวลา เธอรีบใช้ชายเสื้อคลุมจับมันขึ้นมาอย่างเร็ว สำเร็จแล้ววิหคสีคราม เราได้ของครบทั้งสามอย่างแล้ว เธอตะโกนบอกเพื่อนตัวน้อยอย่างดีใจ